อัปเดตผลงานของนางเอกช่อง 7 ทั้งหมด 29 คน อ้ำพัชราภานางเอกตัวแม่ของช่องและของวงการบันเทิง หลังจากจบจากละครเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจ ตอนนี้ทางต้นสังกัดอย่างทางช่อง 7 เนี่ยก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าเธอเนี่ยรับละครแล้วนะคะ แต่ต้องรอการเปิดโผอย่างเป็นทางการของช่องก่อน ว่าเธอเนี่ยจะเล่นละครคู่กับใคร และเรื่องอะไรก็มารอลุ้นกัน นาวทิสานาถนางเอกตัวแม่อีกคนนึงของช่อง 7 ตอนนี้เธอมีผลงานละครสุดปัง on air อยู่ ก็คือละครเรื่องแม่เบี้ย และอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังจะถ่ายทำนะคะ ก็คือละครเรื่องสร้อยนาคี ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นฟอร์มยักษ์ของช่องเหมือนกัน และนางเอกที่หลายคนคิดถึงทิสาวริศทิสา ตอนนี้เธอรับงานละครแล้วจ้า มีถึง2เรื่องเลย เรื่องแรกก็คือ สายเลือดสองหัวใจ อีกเรื่องหนึ่งก็คือละครสุดเข้มข้น เรื่องเข็มซ่อนปลาย และเป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของเธอด้วย เปรี้ยวทัศนียา อีกหนึ่งนางเอกมากฝีมือของช่อง 7 ตอนนี้เธอมีผลงานอยู่หนึ่งเรื่อง ก็คือเรื่องบ่วงวิมาลา ซึ่งเป็นบทบาทที่ท้าทายฝีมือของเธออีกแล้ว คนนี้ฝีมือดี มีรางวัลการันตี ทับทิมอัญญาลิน หลังจากจบจากละครเรื่องหลงกลิ่นจันทร์ ผลงานของเธอที่ถ่ายทำอยู่ตอนนี้ ก็มีละครบูฟอร์มยักษ์ เรื่องเสาห้า เซฟเซฟานี่ อีกหนึ่งนางเอกของช่องที่หลายคนคิดถึง จบจากละครเรื่องผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์ ละครที่สร้างเรตติ้งให้กับทางช่องได้เป็นอย่างดี เธอก็ยังไม่มีผลงานเรื่องใหม่ หลายคนก็คิดว่าเธอจะไม่ต่อสัญญาหรือเปล่า หรือว่าจะออกจากวงการไปเลย แต่ทางช่อง 7 นะคะ ก็ได้ออกมาตอบถึง2ครั้งแล้วว่า เธอยังมีสัญญาอยู่ และยังมีละครเรื่องใหม่กับทางช่องนี้แน่นอน แต่ต้องรอทางช่องออกมาประกาศอย่างเป็นทางการก่อน นางเอกรุ่นน้องของช่อง 7 ที่มาแรงไม่แพ้ใคร ก็คือมุกดานั่นเอง ผลงานของมุกดาตอนนี้ ก็มีละครเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่จะประกบคู่กับโกวสินทร์อันนี้ต้องรอทางช่องออกมาเปิดเผยชื่อเรื่องก่อน ซึ่งก็รอมานานมาก และอีกเรื่องหนึ่งกับการไปรับเชิญ ในละครเรื่องบ่วงวิมาลา แคทซอนย่านานๆทีนางเอกคนนี้จะรับงานละครให้เราได้ดูกันสักที ซึ่งตอนนี้เธอก็กลับมาแล้ว ในละครเรื่องพริกกับเกลือ พิงพลอยประภาวดี นางเอกอีกคนนึงที่ช่องกำลังดันสุดๆ ตอนนี้เธอมีผลงานถึง2เรื่องเลย เรื่องแรก เรื่องสามีชั่วคืน และอีกเรื่องนึงกลับมาร่วมงานกับคู่จิ้นที่หลายคนชื่นชอบก็คือโกวสินทร์ในละครเรื่องปางเสน่หา และนางเอกคนล่าสุดของเวียศุกลวัฒน์ก็คือเธอคนนี้พระพายลมิดานั่นเอง ประกบคู่กับเวียศุกลวัฒน์ในละครเรื่องกงน้ำผึ้งและอีกเรื่องนึงเพิ่งเปิดโผกันไปได้ไม่นาน ก็คือละครฟอร์มยักษ์ของช่อง เรื่องเพลิงกินนารี คนต่อมาก็ฮอตไม่แพ้ใคร ปูเป้เกษริน ผลงานเรื่องล่าสุดที่เพิ่งจบไป เรื่องคทาสิงห์และยังมีอีก2เรื่อง ก็คือเรื่องลางรักพรางใจ และบ่วงวิมาลา แล้วก็ยังมีละครพื้นบ้านที่หลายคนชอบดูตอนเช้าเสาร์อาทิตย์ ก็คือเรื่องพิกุลทอง ฮาน่าลีวิทนางเอกนักบู๊คนล่าสุดของช่อง 7 ผลงานที่ on air อยู่ตอนนี้ ซึ่งเป็นละคร rerun เรื่องข้ามากับพระ ส่วนผลงานเรื่องใหม่ก็ประกบคู่กับบิ๊กเอ็มนั่นแหละ ก็คือเรื่องเจ้าสาวจำเลย แล้วก็ยังมีอีกเรื่องนึงประกบคู่กับพระเอกดาวรุ่งเข้มหัสวี ในละครเรื่องชาติพยัคฆ์คมนักเลง คนนี้ก็เป็นนางเอกสายบู๊เหมือนกัน แต่ผลงานเรื่องล่าสุดไม่บู๊แล้วนะคะสำหรับเธอคนนี้เนยประภาดาที่เตรียมจะ on air เร็วๆนี้สำหรับเรื่องเกาะรักก้นหัวใจ แต่ก็ยังมีละครบู๊อยู่นะ ก็คือละครฟอร์มยักษ์เรื่องเสาห้า นางเอกคนต่อมาแม็กกี้อาภาเพิ่งได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกหลังข่าวเต็มตัวครั้งแรก ในละครเรื่องตุ๊กตาที่เพิ่งจบไปไม่นาน ตอนนี้เธอมีผลงานเรื่องใหม่ เรื่องปางเสน่หา ถึงแม้ว่าจะเป็นคู่รอง แต่บทก็เด่นนะ แพรวเชอมวี คนนี้เพิ่งเปิดโผกันไปไม่นานเลยสำหรับการขึ้นแท่นเป็นนางเอกหลังข่าวเต็มตัวครั้งแรกของเธอ ในละครเรื่องสัจจะในชุมโจรหรือเสือสั่งฟ้าภาค 3 นั่นเอง แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องสามีชั่วคืน การ์ตูนนัชชา นางเอกน้องใหม่มาแรง เปิดตัวผลงานเรื่องแรกกับช่อง 7 ก็ได้เป็นนางเอกหลังข่าวเลย ในละครเรื่องเผาขนที่เพิ่งจบไป ผลงานเรื่องใหม่ของเธอ ก็คือละครฟอร์มยักษ์ของช่อง เรื่องสร้อยนาคี ที่ได้เชื่อเฉือนฝีมือกับนางเอกรุ่นพี่ นาวทิสานาถ สกาย นางเอกน้องใหม่ช่อง 7 หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดี กับบททานใสในเรื่องธิดาซาตาน ถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะไม่ได้ออนที่ช่อง 7 แต่ตอนนี้เธอเข้ามาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 แล้ว และผลงานที่ on air อยู่ตอนนี้ของเธอ ก็คือละครเรื่องทานตะวันสีเพลิง ผลงานอีกเรื่องนึงก็เป็นนางเอกรอง ละครหลังข่าวในละครเรื่องกงน้ำผึ้ง และผลงานที่ได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกละครหลังข่าวเต็มตัวครั้งแรก ในละครเรื่องหมอลำซัมเมอร์ เมเมธัญวี นางเอกที่หลายคนชื่นชอบ และถามหาผลงานเรื่องใหม่ของเธอ ตอนนี้เธอมีผลงานเรื่องใหม่แล้วนะ แถมได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกละครหลังข่าวครั้งแรกด้วย ในละครเรื่องอุ้มรักปาฏิหาริย์ ชิงชิงคลิษฐาเจ้าแม่ละครเย็น ผลงานที่ on air อยู่ตอนนี้ ก็คือละครเรื่องทานตะวันสีเพลิง ผลงานที่เป็นนางเอกรองละครหลังข่าว ก็คือละครเรื่องเจ้าสาวจำเลย และอีกเรื่องหนึ่งก็คือละครเรื่องคุ้งเสน่หา ถ้าพูดถึงเจ้าแม่ละครเย็นของทางช่อง 7 อีกหนึ่งคนก็คือพีพีพัชยานั่นเอง ตอนนี้พีพียังไม่มีผลงานเรื่องใหม่ แต่มีแน่นอน แต่ต้องรอทางช่องเนี่ยออกมาเปิดโผให้เราได้ทราบกันก่อนนะคะทุกคน เจนนี่ชยิสลา นางเอกน้องใหม่แกะกล่อง ที่ผลงานเตรียมลงจอแล้ว ก็คือละครเรื่องเกาะรักกลหัวใจ และอีกหนึ่งเรื่องในละครเรื่องสายเลือดสองหัวใจ เกตพัสสิตา ผลงานของเกตตอนนี้ที่กำลังถ่ายทำอยู่ ก็มีละครเรื่องนางสาวส้มหล่น ละครหลังข่าวที่เป็นนางเอกรอง ในละครเรื่องพริกกับเกลือ และการขึ้นแท่นเป็นนางเอกหลังข่าวเต็มตัวครั้งแรก ในละครบู๊สุดมันของค่ายอาฉลองภักดีวิจิตรก็คือละครเรื่องหุบพญาเสือ มินนี่พันธิลา นางเอกดาวรุ่งมาแรงอีกคนหนึ่งของช่อง ผลงานเรื่องใหม่ของมินนี่ที่กำลังถ่ายทำอยู่ กับการขึ้นแท่นเป็นนางเอกละครเย็น เต็มตัวครั้งแรกของเธอ ในละครเรื่องสาวสองวิญญาณ มะเหมี่ยวพรชดา เธอคนนี้มีผลงานถึง2เรื่อง และเป็นนางเอกรองละครหลังข่าวทั้ง2เรื่องเลย เรื่องแรกก็คือละครเรื่องลางรักพรางใจ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือละครเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ แจมมี่ปณิชดา ผลงานของแจมมี่ตอนนี้ก็มีถึง2เรื่อง เรื่องแรกคือละครเย็น เรื่องพยัคฆ์ร้ายนายกุหลาบ อีกเรื่องหนึ่งเป็นละครซิทคอม เรื่องรักสุดซอย เจด้าสรัญญา อีกหนึ่งนางเอกมากฝีมือ ตอนนี้เจด้ามีผลงานอยู่1เรื่อง ก็คือละครบู๊ฟอร์มยักษ์ เรื่องเสาห้า มิ้นท์บาลามิตา ผลงานของเธอในปีนี้ได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกละครหลังข่าวแล้วจ้า ในละครบู๊สุดมันของค่ายอาฉลองภักดีวิจิตร ก็คือละครเรื่องปล้นลอยฟ้า และอีกเรื่องหนึ่งก็คือละครซิทคอม เรื่องผู้ใหญ่โย่ง และก็ละครเย็น เรื่องสายเปย์ นางเอกน้องใหม่ช่อง7ที่เพิ่งประเดิมผลงานเรื่องแรก ก็คือละครเรื่องฟ้าหินดินทรายที่เพิ่งจบไปไม่นาน ก็คือนางเอกสาววินนี่ศรีพัชรดา แต่ตอนนี้เธอยังไม่มีผลงานเรื่องใหม่ รอทางช่องออกมาเปิดโผแล้วกัน มาปิดท้ายกันที่นางเอกน้องใหม่คนนี้ ปิ่นชรินพร คนนี้ยังไม่มีผลงาน on air ให้เราได้รับชมกัน แต่เตรียมปังแน่นอน ในละครรีเมคสุดปัง เรื่องธิดาวานร และทั้งหมดนี้ก็คือการมาอัปเดตผลงานของนางเอกช่อง7ทุกคน ทั้งหมด 29 คน คลิปนี้ก็จะมีนางเอกละครหลังข่าว นางเอกรองละครหลังข่าว รวมถึงนางเอกละครเย็น คลิปนี้เลือกมาบางส่วนเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดขาดใครไปเราก็ต้องขออภัยด้วย ส่วนคลิปนี้นะคะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ส่วนฝ่ายพระเอกเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้อีกทีนะคะ